ชิ้นส่วนนี้นะครับเราจัดโปรโมชั่นสองแถมหนึ่งนะครับสั่งมาได้เลยนะครับถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับแล้วก็สำหรับทุกๆยอดซื้อครบ ห้าพัน บาทนะครับเราจะแถมเสื้อครับเสื้อแบบนี้เลยเสื้อ เอ็ม ที ราชบุรีนะครับให้ท่านละหนึ่งตัวนะครับสำหรับยอดซื้อครบ ห้าพัน บาทนะครับก็เดี๋ยวเราไปทำสเต็กกันเลยดีกว่าครับ เชิญครับ
ครับนี่นะครับเนื้อที่เราจะเอามาทำวันนี้นะครับก็คือเนื้อทีโบนนะครับอันนี้น่าจะเป็นส่วนของ Porterhouse นะครับก็วัตถุดิบของเราก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมีโรสแมรี่นะครับ มีพริกไทยนะครับ มีเกลือนะครับ มีเนยครับ มีกระเทียมนะครับ ก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็อันดับแรกก็ ปรุงเนื้อเลยนะครับ เกลือ ใส่ลงไป ครับ พริกไทย ครับ โรสแมรี่นะครับ นิดนึงนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ นี่นะครับกระทะเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เริ่มทำกันเลยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับวันนี้ก็ทำสเต็กทีโบนแบบกริลธรรมดานะครับก็เนยเราก็เตรียมไว้แล้วนะครับใส่ลงไปได้เลย รอเนยละลายแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า ก็เอาเนื้อใส่ลงไปเลย เดี๋ยวรอสักพักนึงนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยใส่กระเทียมลงไป เพราะถ้าใส่ไปเร็วมันอาจจะไหม้ได้ครับ ปกติก็ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะครับเพราะจะมีคนทำให้กิน วันนี้ต้องขอโชว์ฝีมือเอง ความสุกก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าต้องการสุกแบบไหนจะแบบสุกมากแบบมีเดียมแรหรือยังไงแล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะครับ เนื้อเราโอเคละเดี๋ยวเราก็ทำการพลิกเลยนะฮะ นี่ว้าว หอมมากนะครับถึงขั้นตอนนี้เราก็เอากระเทียมใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็คอยดูกระเทียมนิดนึงนะครับอย่าให้มันไหม้นะฮะ ถ้ากระเทียมสุกก่อนก็สามารถเอาขึ้นมาก่อนได้เลยโอเคนะครับกระเทียมก็โอเคละเดี๋ยว เนื้อน่าจะ โอเคแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวผมเอาขึ้นเลยนะฮะ ไม่ใช่ เดี๋ยวเรามาพักสะเด็ดน้ำไว้นิดนึง นะครับ ก็กระเทียมอีกนิดนึงนะฮะ นี่นะครับเนื้อที่เราได้มาอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเอ่อเนื้อในส่วนของทีโบนเนี่ยเวลาเราทำปุ๊บเราจะได้กินทั้งสองส่วนด้วยกันนะครับก็คือส่วนนี้นะครับส่วนนี้ก็คือส่วนของเอ่อเนื้อสันนอกหรือว่าที่เราเรียกกันว่า striploin นะครับส่วนอันนี้นะครับเป็นเนื้อของส่วนของสันใน นะครับหรือว่าถ้าแยกส่วนออกมาเราก็จะเรียกเขาว่า tenderloin นะครับซึ่งเนื้อชิ้นนี้ทีโบนชิ้นนี้เราก็จะได้กินเนื้อทั้งหมดสองส่วนด้วยกันนะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันเลยว่าว่าว่าข้างในเป็นยังไงวันนี้ผมเอาแบบ medium rare นะครับก็เดี๋ยวลองมาดูกันเลยที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ทีโบนของเราในวันนี้นะครับกับการ grill กระทะนะครับ สวยงามครับอันนี้ก็ เนื้อชมพูนะครับกำลังอร่อยนะครับก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณนะครับ